อดีตผู้พิพากษาประกาศลั่นความสัมพันธ์ล่าสุดกับทีมคุณแม่และสสเต้ซึ่งก่อนหน้านี้นายชนบทสุภศรีได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าเวลาไม่เหลือแล้วหาจุดตกให้เจอว่าไม่ใช่ท้ายเรือแค่นี้ก็พอผ่านทางเฟซบุ๊กกฎหมายชนบทอีกครั้งโดยนายชนบทสุภศรีอดีตผู้พิพากษาได้โพสต์ถึงคดีแตงโมก็ได้เขียนข้อความในเชิงตั้งคำถามและคล้ายเป็นการตัดพ้อระบุว่าที่ปรึกษาจนป่านนี้เคยปรึกษาผมไหมส่งน้องทนายความที่จะทำคดี 2-3 คนมาคุยกับผมสิครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างคนแก่กับคนหนุ่มไม่ใช่ต่างคนต่างทำเวลาไม่เหลือแล้วมันเลยป้ายไปนานแล้วหาจุดตกให้เจอไม่ใช่ท้ายเรือแค่นี้ก็พอหลักแห่งความจริง 1. น้องแตงโมตายจริงหรือไม่ 2. น้องแตงโมมีบาดแผลตามร่างกายหรือไม่ 3. บาดแผลเกิดจากของมีคมหรือไม่ที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของศาลที่จะชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานครับไม่ต้องไปคิดแทนศาลผมเป็นผู้พิพากษามา 18 ปีปรมาจารย์ผู้สอนวิชานี้ให้ผมถึงแก่อสัญกรรมถึงแก่กรรมไปหลายปีแต่ตำราท่านยังอยู่ที่ผมเคยอ่านตำรากันบ้างไหมครับและล่าสุดวันที่ 8 มิถุนายนนายชนบทอดีตผู้พิพากษาได้โพสต์ย้ำความสัมพันธ์กับคุณแม่และสสเต้ว่า FC ของผมครับผมยังอยู่ทีมเดียวกับคุณแม่แตงโมและสสเต้ไม่หนีหายไปไหนแน่นอนครับโดยในโพสต์นี้ก็มีคุณต่อยดายศพี่ชายของแตงโมโผล่คอมเมนต์รูปพนมมือขอบคุณอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ